สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับห้องเรียนวิทยาศาสตร์โดยคุณครูขวัญกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันที่เรื่องของสารละลายในน้ำได้อย่างไรนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมากล่าวถึงปัจจัยที่ส่งผลต่อการละลายของสารนะคะในน้ำว่าปัจจัยอะไรบ้างที่มันจะส่งผลให้สารของเราเนี่ยนะคะละลายได้เร็วขึ้นหรือช้าลงนะคะก่อนอื่นครูจะมาทบทวน ความรู้เดิมของเราจากคลิปที่แล้วกันก่อนนะคะ สารละลายประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ ได้แก่ 1 ตัวละลาย 2 ตัวทำละลาย โดยตัวทำละลายนะคะจะต้องเป็นสารที่มีปริมาณมากที่สุด และสารที่มีปริมาณน้อยกว่านะคะเราจะเรียกว่าตัวละลาย เมื่อ2สาร2ชนิดนี้เกิดการรวมตัวกันนะคะจนกลายเป็น จนแทรกซึมกลายเป็นเนื้อเดียวกันทั่วทุกส่วน เราจะเรียกเขาว่าสารละลาย ซึ่งจะมีความเป็นสารเนื้อเดียวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูจะมาพูดถึงปัจจัยที่มันจะส่งผลต่อการละลายของเราว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่1เลยก็คือชนิดของตัวทำละลาย ข้อที่2ความเข้มข้นของตัวทำละลาย ชนิดที่ข้อที่3อุณหภูมิ ข้อที่4นะคะความดัน ข้อที่5นะคะพื้นผิวของตัวละลายนั่นเอง ลองมาดูกันข้อที่1ก่อนนะคะ ชนิดของตัวทำละลาย ทำไมถึง จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อการละลาย เนื่องจากตัวทำละลายต่างชนิดกันนะคะ มันก็จะมีความสามารถในการละลายที่ต่างกัน อันนี้ครูจะกล่าวถึงในกรณีที่ตัวทำละลายของเราไม่ใช่น้ำนะคะ แต่เรื่องที่นักเรียนกำลังเรียนอยู่ในตอนนี้เราจะให้เป็นน้ำนะคะ ก็คือตัวทำละลายเดียวกันทั้งหมดนะคะ ต่อไปนะคะในเรื่องของความเข้มข้นของตัวทำละลาย ถ้าเกิดว่าตัวทำละลายของเราอะค่ะมีความเข้มข้นมาก มันก็จะเกิดการละลายได้ดีนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่3อุณหภูมิ อุณหภูมิก็คือการที่เราไปเพิ่มความร้อนให้กับสารนะคะ ในกรณีที่สาร ในกรณีที่ตัวละลายอะค่ะเป็นของแข็งและของเหลว ความสามารถในการละลายค่ะจะเพิ่ม ขึ้นเมื่อเราอะค่ะไปให้อุณหภูมิของสารเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราเพิ่มอุณหภูมิเหล่านี้ค่ะ มันจะทำให้สารเคลื่อนที่ไปชนกันได้เร็วขึ้นมากกว่าเดิม พอสาร อนุภาคเคลื่อนที่ไปชนกันได้เร็วขึ้นมากกว่าเดิมปุ๊บ มันจึงเกิดการละลายได้เร็วขึ้นนั่นเอง แต่ถ้ากรณีที่สารละลายเป็นแก๊สนะคะ ความสามารถในการละลายค่ะ ก็จะลดลงเมื่อเราไปเพิ่มอุณหภูมิของสารให้สูงขึ้นนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องดูด้วยนะคะ ว่าสารที่เรานำมานะคะ อยู่ในสถานะไหนระหว่างของแข็งของเหลวหรือแก๊สนะคะ ถ้ากรณีที่เป็นของแข็งกับของเหลว เราสามารถใช้กระบวนการเพิ่มอุณหภูมิหรือให้ความร้อนกับเขาได้นะคะ เพื่อเร่งในการละลายได้เร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดเป็นแก๊สเราจะต้องทำการลดอุณหภูมิลงนะคะ เพื่อจะให้ละลายได้สูงขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะในเรื่องของความดัน ถ้าเกิดความสามารถในการละลายของแก๊สเนี่ยค่ะ ในสถานะที่เป็นแก๊สจะสูงขึ้นเมื่อมีความดันเพิ่มขึ้น แต่ความดันจะมีผลต่อการละลายของของเหลวและของแข็งเพียงเล็กน้อย ดังนั้นในเรื่องของปัจจัยความดันนะคะ จะส่งผลต่อสารที่มีสถานะเป็นของแก๊สมากที่สุดนะคะ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่ 5 ปัจจัยที่ 5 นั่นก็คือพื้นผิวของตัวทำละลายของโทษทีนะคะ พื้นผิวของตัวละลาย นั่นก็คือหมายความว่าถ้าตัวละลายถูกเพิ่มพื้นที่ผิวด้วยการทำให้มันชิ้นเล็กลง นึกออกไหมคะ โดยการทำให้มันชิ้นเล็กลง โดยวิธีการหั่นหรือการบด แล้วเราค่อยเอาไปทำการละลาย มันก็จะมีสารละลายอัตราการละลายของสารนะคะ ที่เพิ่มขึ้นหรือเร็วมากขึ้นครูยกตัวอย่างเช่น นักเรียนจะ ทำน้ำเชื่อม แต่นักเรียนเลือกใช้น้ำตาลที่มีเกล็ดเล็ก กับน้ำตาลที่เป็นก้อนใหญ่อะค่ะ ก้อนกรวดใหญ่ ถามว่า2อันนี้อันไหนละลายได้เร็วกว่าคะ แน่นอนต้องเป็นน้ำตาลที่มีผลึกเป็นเกล็ดเล็กใช่ไหมคะ เพราะมันมีพื้นผิวที่มีชิ้นเล็ก มันสามารถที่จะทำให้อัตราของ การละลายอะค่ะเร็วมากขึ้นนะคะ อันนี้นักเรียนจะต้องคำนึงถึงพื้นผิวของตัวละลายของเราด้วยนะคะ กระบวนการละลายเพิ่มเติม เวลาเราทำการทดลองใช่ไหมคะ เราอยากให้สารเนี่ยเร่งการละลายที่เร็วขึ้น วิธีการที่1นะคะ ถ้าเกิดเราใส่สารนั้นลงไปในหลอดทดลองนะคะ เราก็ใช้วิธีการเขย่าหลอดทดลอง แต่การเขย่าหลอดทดลองนะคะ ให้เราตั้งหลอดทดลองของเราบนฝ่ามือ แล้วเราค่อยๆเคาะไปบนฝ่ามือนะคะ และสังเกตสารละลายที่อยู่ในหลอดทดลองนะคะ ให้มันกลายเป็นเนื้อเดียวกันทั่วทุกส่วน อันนั้นก็ถือว่าสารละลายได้ครบถ้วนแล้วนะคะ วิธีนะคะ ต่อไปอีกวิธีหนึ่งถ้าเกิดเราไม่มีหลอดทดลอง แต่เราใช้ภาชนะอื่นใส่สารละลายไว้ ให้ใช้วิธีการคนสาร การคนสารอาจจะใช้อุปกรณ์ เช่น ช้อนคนสาร หรือว่าช้อนอื่นๆ หรือแม้กระทั่งทัพพี ไม้พายนะคะ ที่เราสามารถที่จะเอามาคนได้ เพื่อเร่งให้สารเนี่ยค่ะมีการแตกตัว อนุภาคของสารมีการแตกตัวได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ
ค่ะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนดูตัวอย่างการละลายของสารที่เราสามารถพบเจอได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าสารเมื่อมีการละลายแล้วนะคะ สีของตัวสารก็จะเปลี่ยนไปนะคะ หรือแม้กระทั่ง นักเรียนทำการ ใส่น้ำร้อนหรือน้ำ นะคะ ที่อุณหภูมิปกติใส่ลงไปในใบชา ให้นักเรียนสังเกตนะคะ เมื่อ ตัวน้ำหรือตัวทำละลายมีปริมาณที่มากพอ แล้วสีของสารละลายก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะเป็นสีของใบชาออกมา ซึ่งสารละลายที่ได้มานะคะ ก็จะมีสีที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ ดังนั้นนะคะ เรื่องของตัวทำละลายและตัวละลายตัวนี้นะคะ ก็จะมีประโยชน์ในการเรื่องของการสกัดสีของพืชได้อีกด้วยนะคะ ค่ะ ครูก็หวังว่านะคะ นักเรียนก็จะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการละลายของสารในน้ำเพิ่มมากขึ้น และสามารถนำหลัก ความรู้ตัวนี้นะคะ ไปใช้ในการแก้ปัญหาในสถานการณ์ที่ครูจะกำหนดให้นะคะ โดยสถานการณ์ที่ครูจะกำหนดให้นะคะ ก็คือในชุมชนของนักเรียนนะคะ เราทราบเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ ว่าชุมชนของเราส่งเสริมให้มีการปลูกพืชสมุนไพรผลไม้เป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่ง นักเรียนเนี่ยค่ะ เมื่อพืชสมุนไพรเหล่านี้มีจำนวนมากแน่นอนว่าราคาส่งผลต่อราคา อาจจะทำให้ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ราคาน้อย ดังนั้นนักเรียนเนี่ยค่ะได้รับมอบหมายมีหน้าที่ได้รับมอบหมายนะคะ ให้ทำการสกัดสีจากธรรมชาติ โดยใช้ตัวพืชหรือสมุนไพรเหล่านั้นนะคะ ให้ได้สีธรรมชาติออกมา โดยนักเรียนต้องใช้หลักการที่เกี่ยวข้องกับการละลายของสารในน้ำเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหานะคะ ผ่านกระบวนการทำโครงงานทดลองของนักเรียนนะคะ
จากกระบวนการละลายของสารและปัจจัยที่ส่งผลต่อการละลายของสาร ครูขวัญก็หวังว่านักเรียนจะมองเห็นวิธีการแนวทางเหล่านี้นะคะ ไปประยุกต์ใช้กับโครงงานของนักเรียนที่นักเรียนเลือกหัวข้อมานะคะ ยังไงครูขวัญก็ขอให้นักเรียนนะคะ สนุกกับการทำโครงงานในหัวข้อการละลายของสารในน้ำนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันอีกในคลิปการสอนหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ